สำหรับใครที่อยากจะหาร้าน Robux เลยดีนะครับผมขอแนะนำร้านชัยบอกนั่นเองครับผมร้านชัยบัคเองนะครับผมเป็นร้าน Robux ระบบกลุ่ม rate ห้าระบบ ไอ ดี Pass rate หกถึง rate เก้านะครับผมใครที่อยากจะเติมนะครับก็มาเติมได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมแล้วก็มีระบบแบบว่าสุ่มของรางวัลแล้วก็สมัครสมาชิกแล้วก็เติมเงินนะครับถ้าใครอยากจะทำนะครับผมนะก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมโอเคครับ
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมอุ๊ยอันนี้ไม่ใช่เปิดคลิปแบบผมดีกว่าเอ้ยไม่ใช่มันต้องแบบ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ผมนะครับ NEO GAMING นี่เองนะครับผมวู้ฮู้วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเกมjojoอีกแล้วเช่นเคยนะครับแต่ในเกมวันนี้เนี่ยที่ผมไม่ได้ทำเป็นjojoอ่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกข่าวสารเกี่ยวกับเกมjojoเกมหนึ่งนั่นเองนะผมซึ่งเป็นเกมที่ดังมากเลยนะครับในตอนนี้ซึ่งผมก็ได้เล่นไปเยอะมากแล้วนะแล้วก็จะรีวิว Stand หลายๆอย่างด้วยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เกมก็ได้ทำการปิดลงนะครับแล้วก็เกิดเป็นแบบว่าเอ่อคนพิมพ์กันนะครับว่าเกมหายไปไหนเกมหายไปไหนเกมปิดปรับปรุงหรือว่าเกมปิดไปแล้วพี่อันนี้ก็คือมีคอมเมนต์เยอะมากมายนะครับผมที่มาถามผมเยอะมากเลยแต่ว่าผมก็จะตอบทุกคอมเมนต์นะครับที่ผมสามารถตอบได้นะครับผมซึ่งผมก็ได้รู้แล้วนะครับว่าเกมตอนนี้เนี่ยได้ทำการทำอะไรอยู่นั่นเองนะครับผมนะซึ่งเกมที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับนั่นก็คือเกมนี้นั่นเองนะครับผมโอเคเกมนี้นะ โอเคนะครับผมเกมที่ผมจะมาให้ทุกคนดูนะครับนั่นคือเกมนี้นั่นเองนะครับผมก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วแหละนั่นก็คือเกม Anniversary Universal Time นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้ก็นะ เป็นเกมที่ปิดปรับปรุงค่อนข้างที่จะบ่อยมากเลยนะครับซึ่งพูดได้ว่าบ่อยแบบบ่อยมากๆนะครับซึ่งเกมนี้ก็กำลังปิดปรับปรุงอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเกมปิดนะขอพูดเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับว่าเกมนี้ได้ทำการปิดปรับปรุงอยู่นะครับใช้เวลามา สองสาม วันนั่นเองนะครับประมาณวันจันทร์เนี่ยเราอาจจะได้เล่นแล้วนะครับหรือไม่ก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้แล้วแหละน่าจะได้เล่นแล้วนะครับเพราะว่าเกมก็ได้ทำการปิดปรับปรุงไปประมาณวันหนึ่งแบบเต็มๆแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันอัปเดตอะไรนะครับผมซึ่งผมก็ได้ไปส่องมาแล้วใน Sneak Peek เกมนี้นั่นเองนะครับผมเป็นเกมjojoที่ผมชื่นชอบมากเลยนะครับคือแบบติดมากนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวผมจะพาดูมันอัปเดตอะไรนั่นเองนะครับผมโอเคไปดูกันโอเคนะฮะตอนนี้พี่ก็อยู่ใน ใน Discord ของเกมแล้วนะครับเกม Anniversary Time นะครับผม Universal Time เฮ้ยชื่อมันอ่านยากจังเลยวะซึ่งเกมนี้ก็มีสิ่งอัปเดตมานะครับนั่นก็คือนี่นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเริ่มไปข้างบนก่อนแล้วกันนะครับผมนี่เป็นอัปเดตเก่าๆที่ผมจะทำแต่ไม่ทำนะผมลืม <laughs> โอเคนะครับผมสิ่งอัปเดตเข้ามานั่นคือ shop นั่นเองนะครับผมซึ่ง shop นี้นะครับเป็น shop โมเดลใหม่ล่าสุดนั่นเองนะผมที่กำลังจะวางในอัปเดตใหม่นั่นเองนะครับผมนะซึ่งเป็น shop ที่ไว้ขายแบบ Stand หลังจากที่เราได้ดูมันจะมีแบบธนูนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีแบบ ของเป็นวางชั้นๆต้องมีของขายแน่นอนนะครับผมนะแล้วก็อย่างนึงที่อัปเดตนะครับนั่นก็คือนี่นั่นเองนะครับผมนะหรือเขาเรียกว่า Anubis นั่นเองนะครับผมดาบ Anubis เนี่ยปรับโมเดลใหม่นั่นเองนะครับผมนะโดยการ rework นะครับผมนะให้มันแบบดูดีขึ้นนะครับโหโคตรดีทุกคนดูดีโคตรดีอ่ะแล้วก็มีนี่ด้วยนะครับเป็น Poc New Shop นะครับผมเป็นแบบเอ่อเป็นแบบตัวขายตัวละครที่ขายนะครับผมนะสวัสดียินดีต้อนรับสู่ shop ยินดีต้อนรับสู่ร้านค้าก็จะมีแบบว่าโมเดลแบบเป็นแบบธนูนะครับเป็นแบบหนังสืออะไรขายมานี้นะครับผมมีโลค้าด้วยด้านบนนะครับซึ่งอันนี้ก็นะเป็นสิ่งอัปเดตเข้ามานะครับผมซึ่งก็เกมไม่ได้ปิดไปไหนนะครับแต่ว่าเกมก็ทำการปรับปรุงอยู่นั่นเองนะครับผมนะซึ่งเกมก็กำลังปรับปรุงอยู่นะครับถ้าใครที่ยังไม่รู้เนี่ยดูคลิปนี้เนี่ยคุณจะรู้แน่นอนนะครับผมนะแล้วถ้าใครยังไม่ได้เข้า Discord เกมนี้ครับผมจะแจกลิงก์ Discord ไว้ให้แล้วกันถ้ามันแจกได้นะเออใช่มันแจกได้นะครับผมคุณดูครับเออเดี๋ยวผมจะแจกลิงก์ Discord ไว้ด้านล่างนะครับผมนะแล้วก็อัปเดตนี้ก็จะมีประมาณพวกนี้นั่นเองนะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะเราได้ทำการปรับโมเดลที่มันพังขึ้นทำการซ่อมซามูไร แล้วก็มีโปรเจกต์ซามูไรที่สามารถตี without sword ได้นะครับ ผมไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรมากนะเขาเมื่อวานเขาได้เขียนว่าเขาจะทำการ shutdown เซิร์ฟนะครับให้มันปรับให้มันแบบ smooth ขึ้นไม่ lag นะครับผมแล้วก็ปรับที่มัน error นั่นเองนะครับผม ก็นะครับซึ่ง <laughs> ทุกคนอาจจะงงว่าผมเข้าอยู่ใน Blizzard ใช่ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ค่อนข้างที่จะเอา map อะไรที่มันคล้ายกับ map Universal Time มาแบบเล่นด้วยกันนะครับผมซึ่งก็ Blizzard แหละได้เป็นตัวที่ดีสุดแล้วนะครับผมนะซึ่งนะครับ Anniversary Time เนี่ยผมเขาเรียกว่า Anniversary Time นะครับผมมันเป็น map ที่ค่อนข้างที่จะมาแรงในตอนนี้นะครับซึ่งก็ map ไม่ทำการปิดไปไปแต่อย่างใดนั่นเองนะครับผมไม่ได้ทำการปิดเลยนะครับซึ่ง map นี้ไม่ได้ทำการปิดแต่อย่างใดนะผมบอกไว้ก่อนนะครับเป็นการปรับปรุงเฉยๆนะแต่ว่าในการปรับปรุงของเขานี่ในนี้นะครับผมมันจะปรับปรุงค่อนข้างที่จะนานนิดนึงนะครับเพราะว่าพวกแบบโมเดลอะไรหลายๆอย่างนะครับเขาต้องแก้ใหม่ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็เขาอาจจะปรับปรุง map ด้วยอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมซึ่งก็นะถ้าใครมีความไม่เห็นอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมแล้วก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมที่กดไลค์ผมด้วยแล้วกันวันนี้ขอสักประมาณยี่สิบไลค์นะครับผมดูครับเออช่วยกดหน่อยนะครับโอเคนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะโอเคสำหรับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนแล้วกันสำหรับแถลงการเกมนี้นะครับผม สวัสดีครับอย่าลืมร้อนนะครับผม ชีพผม